ขอจบงานวันนี้ครับ เหรียญ องค์ร.9องค์สิริกิติ์ครับ แต่การ ซ้อมมือวันนี้ครับสเก็ตเร็ว แบบปั้นเร็วนะปั้นในคอมเร็ว เนี่ยครับ ไม่ใช่ทอง เป็นพญานาคที่ผม ปั้นในคอมนะครับใช้เมาส์ปากกาปั้นนะครับ เมาส์ปากกาตัวใหม่ <laughs> โอเคครับใครสนใจเหรียญไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดเป็นเงินเป็นทอง เป็นเหล็กเป็นอะไรเป็นแก้วเป็นดินเผา เป็น ได้หมดนะเป็นปูนได้หมดนะถ้าเกิดคุณมีเครื่อง CNC นั้นนะครับ สนใจเหรียญองค์ร.9องค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัยติดต่อมานะครับแต่อันนี้ผมซ้อมมือครับแต่คุณอยากได้ฝันเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวผมทำให้ได้หมดแหวนเบิร์นกำไลข้อมือ เพื่อไปหล่อเป็นของคำแท้ของคำขาวได้หมดนะหรือเป็นโลหะได้ทุกชนิดก็ชอบงานแบบไหนติดต่อมานะครับนี่ผมก็ซ้อมมือแล้วก็ ให้องค์ร.9องค์สิริกิติ์คุ้มครองทหารทุกคนที่ชายแดน ใต้ชายแดนไทยเขมรด้วยนะครับทหารไทยกลับบ้านกันปลอดภัยครับ กลับบ้านหาลูกหาเมียกันนะครับ ปลอดภัยกันทุกคนเลยขอเสียใจกับผู้สูญเสียชีวิตด้วยนะครับที่ออกข่าว แม่ผมก็ฟังตลอดผมก็ได้ฟังไปด้วยเลยเดินผ่านอะไรเงี้ยก็ได้ยินไปด้วยอะไรเงี้ยครับ องค์ร.9องค์สิริกิติ์คุ้มครองทุกคน ทหารทุกคนนะคะเลยนะครับกลับบ้านหาลูกหาเมียกันนะครับโน้ตขอหยุดแล้วกับการซ้อมมือครับ สนใจงาน 3D แบบไหนผมปั้นในคอมแล้วถอดออกมาเป็นเงินเป็นทองได้นะครับก็มาขอบูชาไฟล์ผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกระบวนการนะครับตอนนี้ผมก็ปั้นในคอมแล้วก็ถอดมาเป็น 3D เต็มไปหมดเลยดีไม่ดีผมก็จะถอดเหรียญนี้ออกมาเป็นโลหะอีกนะครับ ก็ <laughs> ทำได้นะครับแต่ก็ยุบยับก็ต้องใช้โฟดอมเก็บเอานะครับเราไม่มีเครื่องเหวี่ยงเครื่องสุญญากาศแบบเขาเราก็ต้องใช้มือเป็นหลักนะครับผมหลักๆร้านผม ใช้มือเป็นหลักนะครับถึงปั้นในคอมแต่พอถอดออกมาก็ไม่ได้ 100% ก็มือเป็นหลักนะครับเหมือนปั้นใหม่อะปั้นด้วยมือปั้นเหล็กเลยคนนี้ ค่อยๆเจียเป็นรูปร่างดูองค์สิริกิติ์เนี่ยยังเก็บไม่ดี เหนื่อยครับ แรงไม่ถึงก็จะเก็บให้ดีก็ถ้าเกิดสั่งงานนะ ไปซื้อกินเป๊ปซี่คงไปซื้อใบเลื่อยฉลุทองสว่าน ช่างทองมาโหคนนี้กินต้องระวังเลยกดนิดเดียวกินเข้าเนื้อนี่ <laughs> ต้องปะกันเลยปะนี่ปะด้วยทองเหลืองเข้าไปนะต้องเชื่อมทองเหลืองเข้าไปปะไปปะ แต่โฟดอมตัวน้อยก็ดีไม่ต้อง อะไรระวังมากโอเคครับคุยยาวขอให้องค์สิริกิติ์ องค์ร.9สู่สวรรคาลัยคุ้มครองทหารไทยที่ ชายแดนไทยเขมรให้ทหารไทยกลับบ้านหาลูกหาเมียกัน ปลอดภัยกันทุกคนนะครับขอเสียใจกับพวกสูญเสียชีวิตครับผมอยู่สวนทางเก้าเหลียงข้าวหอมลพบุรีแต่รามพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีครับ เราพูดปากหมาอะไรไปก็ขอโทษนะครับก็ดูแค่งานโน้ตนะครับอย่าดูที่โน้ตปากหมานะครับแล้วก็ เป็นคนคนหนึ่งอาจจะน้อยใจอาจจะน้อยอะไรก็พูดไปเรื่อยเลยครับโอเคครับขอหยุดแล้ว ขอให้งานวันนี้ผมจะลงจิตใจครับคุ้มครองทหารไทยกันทุกคนเลยกลับบ้านหาลูกหาเมียปลอดภัยขอหยุดแล้วครับ เดลานพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีครับอยู่สวนอาหารเก้าเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับรับสอนรับงานศิลปะครับไม่เก่งทำให้ดีที่สุดครับเลี้ยงข้าวภูเขาเลยครับหยุดแล้ว 0924854935 ยุภูแม่งเหล็กโน้ตครับ ไปแล้วครับ ส่งท่านสู่สวรรคาลัยครับส่งสองพระองค์ครับไปแล้วครับคุ้มครองทหารไทยทุกคนเลยครับเด็กศิลป์ทำได้แค่นี้ครับ